สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็มาเลาะ โอ้ยสวนพริกไปแล้วค่ะ ไปหมดแล้วสวนพริก เหลือแต่ เหลือแต่หญ้าให้ควายกิน เอาไปอย่างเห็บกินบ่อะนะ แดงๆนะ ฮะ เห็บกินบ่ หรือว่าจังได หรือว่ามันหะหัวลวด หะลวดนะ มันหะลวดมันจับหะนะ เดี๋ยวท้องมันนะ ตัวนี้ หะหัวมันจับดิ มันแดงเลยอ่ะ โอ้พริกไปหมดเลยแปะเอิดเติด สวนพริก ไปเอิดเติดอ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า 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 <laughs> สวัสดีครับ ตัวผู้บ่ สวัสดีครับโอ้เข่ากองเนาะมาโชว์หุ่นดิ โชว์หุ่นเหรอครับ โชว์หุ่นเหรอ อย่าตาสแลนมาเด้อ ถือกันเด้อเฮาเด้อ เราเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> อย่าลูบใส่กันนะ <laughs> อย่าลูบใส่กันนะ ฮะ วะ เฮ้ เอาคือบ่กินหญ้าหาอันเฮ็ดไผ่หนึ่งอ่อนซ้อนติ ยืนเอสังรองอยู่ ยืนเอสังรองอยู่บ่กินหญ้าเลยฮะ เอาจังได ฮะ ชื่อหยังตัวนี้ มีชื่อบ่ บ่มีชื่อ เอาคือบ่ตั้งชื่อให้แน่ ลายตัวลายตาลายเลยติ ลายตัวลายตาลาย จำชื่อไม่ได้ไม่มีชื่อ ก็เมษาพฤษภามีนาเอาไปหั่นแหละเกิดเดือนอะไรก็ตั้งชื่อให้เดือนนั้นน่ะเนาะ เกิดเดือนมกรากับบักมกรา บักกุมภาบักมีนาบักเมษา บักพฤษภาเลยแล้ว อันนี้ก็บักมิถุนาแล้วเดือนนี้บักมิถุนาเลยโอ้บักกรกฎาเนาะกรกฎาแล้วเดือนนี้ กรกฎาแล้วเดือนนี้นะ สิงหากันยาตุลากิกาธันวา
ธันวาคม
บักธันวา
สิบ
ฮะ
สิบสี่ธันวา
สิบสี่ธันวา
สิบสองสิบสี่ธันวา
ฮอดปีบ่ โอ้สิฮอดปี สิบสี่ธันวาก็ถึงปี เออ สิบสี่ก็ถึงปี นั่นดิทางนั้นทางนั้นกินหญ้า ป้าท้องเบ่งเลยค่ะเนาะ โซนทางใต้ดิเอาไปกินแล้ว ทางใต้กันหญ้าหลายทางใต้กัน หญ้าเยอะ หญ้าเยอะแยะ ฮะ อะไร
ไม่ใช่ไปทางเพราะว่าซื้อของที่มาทานกันนะ
ตัวนี้อันอ้วนขนาดตัวนี้ ว่าพักกันร้องเพลงดินะ พักกันกินเหล้าร้องเพลงบ่ทางนั้น อ่ากินให้มันอ้วนๆอีกสักหน่อยก็ได้เอามือแล้วนี่ อีกสักหน่อยก็ ไหลมือ โยกย้าย สายเอวกลับบ้านแหละ ห้องหากันละพอดีห้องหากันละ เอาเล็มเล็ม อย่าเบิ่งกัน อย่าเบิ่งกัน ทำไมมันบ่เรื่องนี่มัน มันบ่เรื่องคนนี่มันอันนั้นเด้ มันสิวือวือนะมันสิวือวือวืดวืดใส่ ป้ายห้องหากันแล้ว เล็มหญ้า เอาเมื่อแล้วบ่ เอาขึ้นแล้วพ้นบ่ ฮะ ขึ้นแล้วพ้นบ่ กินหญ้าจะขี่หยอดเลยพอเลย ป้าขุนทอง ขุนทองคุณทองขี่ตัวมาค่ะแค่อันนี้ฮะ ขุนทอง คือลงขี่ตัวมาคักแน่แท้ อ้าว <laughs> ไปกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ ค่ำแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน ไปย่างย่าง ย่างย่างย่าง ขุนทอง ขุนทองลองขี้ตัวมัน ไม่เป็นท่าเลยนะเธอ ตัวมุมเลย เอาหอแห้งหลายบ่อันนั้น เอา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 โอ้แม่ตอนพ่อหายไปไกลเลยแต่แม่ตอนนั้น เอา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  จักอย่างเมื่อจักอย่างนอนน้ำ ไปไปไป เอา ควายไปมองไหนกะ ปราบลาบเลยเรียบเลยตีต้นไม้ต้นตอก คุ้มฝูงเลยบอกขุนทอง คุ้มฝูงเลย เอาตัวนี้บ่มานี่ หัวซุปเขาก่อไม้แล้วเราอยู่หันเลย เออไปย่างย่างย่าง ย่างย่างย่างเห็ดบ่ออกว่าแถวนี้ ดูท่าทางเหมือนเห็ดจะออก ฮ้อนก็ฮ้อนนะพอดีเห็ดคงจะออก กินหญ้าเลาะไป เล่มไป หญ้าเขียวเลย หญ้าเขียวสะอุ่ม การเปิดเพลงอย่างเมามันเนาะ เจอกันหลายคนเท่านั้นเนาะ ส่วนสีเฮฮา เอาเข้าป่าแล้วบ่นะเข้าป่าแล้วนะ เอาตัวนี้คือมักนอนแหมบแท้ โอ้มันฮ้อนเนาะ ตั้งมักแม่ขี้ตัวไม่ดีตัวนี้ ขึ้นจากหนองนั้นไปใส่หนองนั้น ไปย่างย่างย่าง ย่างย่าง โดนดังพวดกินหญ้า กินหญ้าอย่างพวดๆเลย คุณท้องนี่บอกกินหญ้าเนาะอิ่มแล้วบ่ ไม่กินแต่หญ้าหวานบ่ บ่กินหญ้าอันนี้น้อยน้อยนี่บ่อยากกินแต่หญ้าหวานบ่ คุณทอง มันฮ้อนเกินเนาะ พอฝนเซาก็ฮ้อนฮ้อนหลาย ฝนตกก็อากาศเย็นพอฝนเซาก็ พอฝนเซาตกก็อากาศฮ้อนฮ้อนเกิน ฮ้อนเกินไป เอาลง เอาเอา พูดดิโอ้ยหนองน้อยๆเนี่ยจะล้นเลย ฮ้อนหลาย อ่ะคุณทอง คุณทองก็มักฮ้อนเนาะพูดดิ ลงอีกแล้วพู โอ้ยควายมึงขี่ฮ้อนด้วยควายเนี่ย มันขี้ร้อนนะควายเนี่ยเอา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  เอาเอาน้องแห้งน้อย น้องแห้งน้อยหนึ่ง หนองน้อยๆ เต็มยัดเลยโห อ้าว โอ้โอ้ น้ำจะล้นไป เอาเอาเอายังบ่พอที่เอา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 โอ้ยจะล้นเลย น้ำแห่งหนองน้อย โตพันใหญ่เนาะ ปลาค่อนอ้วนลงอีกแล้วค่อนอ้วนลงน้ำกัน น้ำเหี่ยเพิด ล้นสะเอาละทีคนอ้วนลงน้ำกัน อันนี้คือกันนั่นแหล้ว ควายตัวใหญ่ลงน้ำกันล้น ว้า หอนแหงหลาย จนเศร้าโพโพผู้ดี บ่ยอมขึ้นเลยบ่ ป้าหอนแหง ขุนทองบ่ลุกเลยบ่ขุนทอง ตัวนะ อันนี้ก็ไม่ยอมลุก เอาสินอนอย่างนี้บ่สิบ่พากันเมื่อบ่ จะนอนอยู่นี่ อืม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  อืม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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่จะไม่ลุกเหรอ <laughs> หัวควายเด้หยองน้อยหนึ่ง เอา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  โอ้โห โอ้ โห ยังซี่บ่ มักฮ้อนหลายติ ป้าขี้ตัวมันดีดใส่ปากเนี่ยไหม ตัวนี้มันอย่างกินหางมัน หมูกินหางมันบอกคือสั่นแท้ <laughs> หางขาดหมูกินหาง ไปเดินเดินเดิน เมื่อเมื่อเมื่อ ไปเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อ คุณท้องกับคุณเด็นอนจะเลอยู่หัวบลุกบลุกเลยหัว โอ้มีสองตัวมันมักฮ้อนเนาะ ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว เอาลูกอยู่บ่ลูกอยู่บ่ บ่เมื่อน้ำมูบ่คุณทอง หืม ผู้เดียว โอ้เอาหางฟ้าใส่อันเอาน้ำใส่เจ้าของเลย ช่วงนี้ก็ น้ำท่วมทงเนาะฝนตก หญ้าในทงก็น้ำท่วมละ บางคนก็เอามาใส่สวน ไปนา บางคนก็อันเซาทีไว้ก็ไปไปใส่ ไว้ในทีพุ่นนะ เพราะว่า มันหญ้ามันหน่อยเด้ น้ำท่วมเบิด อันนี้ก็ มาหาถ่ายตามสวนตามทง เพราะว่าตามตลาดจักยามใดสิได้เปิดยังไม่ได้เปิดง่ายดอก สกลก็เป็นอีกแล้วล่ะโควิดก็ดีมีอีกแล้วเพิ่มอีกแล้วว่าซั่น โควิด คนที่เป็นโควิดมาจากกรุงเทพฯได้ มาจากกรุงเทพมาโดดมาบ้านมันเป็นโควิดไปตรวจว่าซั่น ต้องกักตัวอีก กักตัวยังไม่พออีก ยังโควิดอีก ขาดรายได้อีกโอ้ยมีเบิด ทุกอย่างพอดีพอดีพอดี อ่ะ สิลุกอยู่บ่ คุณทอง หืม พอดี คุณทองพอดีมาละพุ่นเสียงรถมาละพุ่น เสียงรถมาละได้ ไปเมื่อเสียงรถมาแล้ว หูจักเขาจากเสียงรถเจ้าของเนาะ เดี๋ยวหาเจ้าของเสียงรถ พอดีได้ยินเสียงรถย่างเลยพุ่น โอ้หูจักดีหูจักยามเมื่อ เจ้าของมาแล้วอ้าวลุกลุกลุก คน เออลุกแล้วพอดี ขุนทองลุกลุกเจ้าของมาล่ะ ได้ยินเสียงรถแล้วโอ้โหโหคือเก่งแท้คุณ คือสิเก่งแท้คุณอืม ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปังค่ะ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะดูแลสัตว์ของท่านด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า